สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง Horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า The Curse of Audrey Earnshaw เรามาเริ่มกันเลยครับ ในปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้แยกตัวมาตั้งรกราก ตัดขาดความเจริญในพื้นที่ทางตอนเหนือของอเมริกา หมู่บ้านนี้ยังคงเลือกที่จะรักษาความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมไว้ สวนทางกับความเจริญหลังสงครามโลกที่ก้าวหน้าขึ้น ในปี หนึ่งเก้าห้าหก เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาขึ้น มีโรคระบาด สัตว์เลี้ยง และพืชพันธุ์ล้มตายเสียหายเป็นจำนวนมาก ยกเว้นแต่ฟาร์มของหญิงคนหนึ่งที่ชื่ออากาธาเอิร์นชอว์ ฟาร์มของเธอเป็นที่เดียวที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ผู้คนในหมู่บ้านต่างสงสัยว่าอากาธาเธอเป็นพวกนอกรีต จนเธอต้องมาตั้งฟาร์มโดดเดี่ยวแยกตัวจากหมู่บ้านหลัก อากาธาให้กำเนิดลูกสาวในช่วงสุริยุปราคา และเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ ไม่ต้องการให้ใครล่วงรู้ ฤดูใบไม้ร่วง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตัดภาพมาที่อากาธาเอิร์นชอว์ที่กำลังทำงานอยู่ที่บ้าน มีชายคนหนึ่งเดินมาที่บ้านของเธอ เขามีชื่อว่าโลคาน ลูกสาวของอากาธาที่ชื่อออเดรเดินอยู่ในฟาร์ม พอเธอเห็นว่ามีคนมา เธอก็รีบซ่อนตัวทันที โลแคนนำของมาขอแลกเปลี่ยนกับอาหาร แต่อากาธาได้ปฏิเสธเขาไป โลแคนก็ขอร้อง เพราะครอบครัวของเขากำลังจะอดตาย สัตว์เลี้ยงล้มตาย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น แต่อากาธาก็ยังยืนยันที่จะปฏิเสธอยู่ดี โลแคลนจากไปอย่างสุภาพ และบอกว่าเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ออเดรถามอากาธาว่าชายคนนั้นคือใคร แต่อากาธาก็บอกว่าพวกคนไม่ดีนะ คนพวกนี้ลักพาตัวเด็กสาวมากมาย นี่เลยเป็นเหตุผลที่แม่ให้พวกนั้นเห็นลูกไม่ได้ ออเดรฟังอากาธาเสร็จก็เหมือนว่าเธอจะยังมีความสงสัยอยู่ในใจ ตัดภาพมาที่อากาธาเธอนั่งดูแลออเดร ออเดรถามว่าทำไมแม่ไม่ช่วยชายคนนั้น เขาดูสิ้นหวังนะ และได้ยินว่าเขามีครอบครัวด้วย อากาธาก็ตอบว่าเขาเป็นคนอันตราย และถ้าแม่ช่วยคนคนนี้ คนอื่นๆก็จะแห่ตามมากันหมด สุดท้ายเรานี่แหละที่จะแย่เอง แล้วทั้งสองคนก็นอนพักผ่อนครับ ตัดภาพมาในหมู่บ้าน บาทหลวงคนนี้มีชื่อว่าเชมัส เขากำลังกล่าวในพิธีศพของหลานชายของเขาที่จากไป ซึ่งคนที่จากไปนั้นเป็นลูกชายวัยเจ็ดปีของหญิงชายคู่นี้ คนเป็นแม่ชื่อบริเจต และคนเป็นพ่อมีชื่อว่าคอม พองานพิธีศพจบลง คอมสังเกตเห็นอากาธาเดินทางผ่านมาในหมู่บ้าน เขาก็รู้สึกโมโหและเข้ามาหาเรื่องกับเธอ เพราะไม่พอใจที่อากาธานำข้าวของอาหารต่างๆ ผ่านมาในงานพิธีศพของลูกชายของเขา ผู้คนในหมู่บ้านก็กำลังอดอยาก มันคล้ายว่าเธอเดินผ่านมาเพื่อเย้ยหยันคนที่นี่ แต่อากาธาก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่ามีงานพิธีศพ และเธอก็แสดงความเสียใจมาด้วย แต่คอมไม่สนใจ เขามองว่าอากาธานั้นเป็นพวกนอกรีตที่ศึกษาศาสตร์มืดลี้ลับคอมตบหน้าอากาธาและพยายามทำร้ายเธอออเดรเห็นว่าแม่ของเธอโดนทำร้ายเธอก็โกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้ผู้คนในหมู่บ้านต่างเข้ามาแย่งขโมยอาหารของอากาธาจนวุ่นวายบาทหลวงเชมัสเข้ามาห้ามทุกคนและบอกให้ทุกคนคืนของของอากาธาไปให้หมดและเชิญให้อากาธาเดินผ่านหมู่บ้านไปครับตัดภาพมาที่สถานที่แห่งหนึ่งอากาธาเปิดลังไม้ที่ออเดรซ่อนตัวไว้ภาพฉายให้เห็นว่าออเดรนอนราบอยู่บนโต๊ะมีหญิงสาวกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาล้อมที่โต๊ะทุกคนเริ่มทำพิธีบางอย่างมีควันสีขาวออกมาจากปากของออเดรและของทุกๆคนคล้ายว่าออเดรนั้นกำลังถูกบางอย่างเข้าครอบงำทำให้เรารู้ว่าอากาธาและคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่ศึกษาศาสตร์มืดที่มารวมตัวกันเพื่อทำพิธีบางอย่างครับตัดภาพมาที่ออเดรเธอเล่าเรื่องที่คอมด่าว่าและทำร้ายอากาธาให้หญิงในกลุ่มฟังเธอฟังเสร็จก็บอกว่าคอมนั้นเลวมากออเดรบอกว่าเธออยากเอาคืนหญิงคนนั้นเลยบอกว่าเอามันคืนให้สาสมและบอกให้ออเดรไปนำสิ่งของที่เป็นของลูกชายของคอมมาทุกคนที่นี่จะได้นำออกไปทำพิธีและบอกออเดรว่าอย่าบอกกับอากาธาเรื่องนี้อากาธาก็ถามออเดรว่าคุยอะไรกันสองคนแต่ออเดรก็โกหกไปว่าไม่มีอะไรค่ะระหว่างที่อากาธาเดินทางกลับบ้านออเดรเคาะส่งสัญญาณให้เธอว่าเธอปวดปัสสาวะอากาธาเลยเปิดลังไม้ให้เธอลงมาระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งเขาชื่อเบอร์นาร์ดบัคเลอร์มาเจออากาธากับออเดรพอดีเบอร์นาร์ดจ้องมองมาที่ออเดรอย่างไม่ละสายตาเพราะเขาไม่เคยเจอเธอมาก่อนออเดรก็มองมาที่เบอร์นาร์ดโดยไม่พูดอะไรเช่นกันอากาธาบอกกับเบอร์นาร์ดว่าเธอยินดีที่จะยกเสบียงอาหารทั้งหมดนี้ให้แลกกับการที่อย่าไปบอกใครในเรื่องที่เห็นวันนี้ซึ่งเบอร์นาร์ดก็ขอรับไปแค่ขนมปังกับนมเท่านั้นก่อนจากไปเขาพูดย้ำว่าวันนี้เราสองคนไม่ได้เจอกันอากาธาก็กล่าวขอบคุณเขามากระหว่างที่เบอร์นาร์ดจากไปอากาธาก็พูดกับตัวเองว่าต่อให้เขาสัญญามาอย่างไรสุดท้ายแล้วความลับนี้ก็จะแพร่สะพัดออกไปแน่ๆระหว่างนั้นออเดรอาศัยจังหวะชุลมุนเธอเดินหนีจากอากาธาหลบหายเข้าไปในป่าออเดรเดินลัดป่าจนเข้ามาสู่เขตของหมู่บ้านเธอมองเห็นคอมอยู่ไกลๆเขายืนดื่มเหล้าอยู่ซึ่งน่าจะเสียใจเรื่องลูกชายของเขาที่จากไปออเดรตัดสินใจเดินตามคอมมาเรื่อยๆเธอเดินตามคอมมาจนพระอาทิตย์ตกดินจู่ๆเธอก็ตะโกนร้องแล้วล้มลงตรงพื้นคอมได้ยินเสียงก็ตกใจหันหลังมาเขาเดินมาดูก็พบร่างของออเดรนอนหมดสติอยู่เขาเลยตัดสินใจอุ้มเธอไปที่บ้านเพื่อช่วยเหลือครับคอมอุ้มออเดรเข้ามาในบ้านเขาค่อยๆวางเธอบนโซฟาแล้วก็เดินไปทางอื่นระหว่างนั้นออเดรก็ลืมตาขึ้นมาใช่ครับเมื่อสักครู่เธอแกล้งหมดสติเพื่อจะได้เข้ามาในบ้านนั่นเองคอมมาเคาะประตูที่ห้องของภรรยาของเขาที่ชื่อบริดเจตแต่บริดเจตนั้นนอนหลับคล้ายเหมือนไม่ได้สติเธอดับเทียนลง และไม่ได้เปิดประตูให้คอม คอมทำอะไรไม่ได้ เลยได้แต่บอก good night กับเธอไปครับ คอมเดินลงมาข้างล่าง ก็เจอกับออเดรที่ฟื้นแล้ว ออเดรกับคอมแนะนำตัวให้กันและกัน คอมถามออเดรว่าเธอมาจากไหน แต่ออเดรก็เลี่ยงไม่ตอบ และถามถึงลูกชายของคอม ซึ่งคอมก็บอกว่าเขาได้จากไปแล้ว และถ้าบริดเจตเป็นอะไรไปอีกคน เขาก็คงไม่รู้จะอยู่อย่างไรเหมือนกัน คอมบอกว่ามันดึกมากแล้ว และบอกให้ออเดรนอนพักตรงโซฟานี้ก่อนได้ แต่ออเดรก็เรียกชื่อคอม แล้ววิ่งเข้ามากอดเขา ออเดรบอกว่าขอบคุณนะคอมที่ช่วยฉันมาที่นี่ คอมกล่าวราตรีสวัสดิ์กับเธอ และเขาก็เดินจากไปครับ ซึ่งออเดรนั้นในที่สุดเธอก็ได้สิ่งของของเลียม ลูกชายของคอมมาแล้ว ตัดภาพมาที่ออเดร เธอเดินออกมานอกบ้าน เธอขุดดินเป็นหลุม แล้วนำสิ่งของของเลียมออกมา ออเดรนั่งหลับตาทำพิธี เธอพูดชื่อบริดเจตซ้ำๆ ก็เห็นเป็นบริดเจตได้ลุกขึ้นจากเตียงกำลังเดินมาตรงทางเดิน เหมือนคล้ายว่าเธอนั้นไม่มีสติ คอมตื่นขึ้นมา เขามองออกไปตรงหน้าต่าง ก็เห็นภรรยาของตัวเองกำลังนั่งทำอะไรอยู่ข้างนอก ออเดรยังคงเรียกชื่อบริดเจตซ้ำๆ พอคอมเดินออกมาดู ก็พบว่าบริดเจตนั้นกำลังหยิบดินป้ายเข้าที่ปาก จนเขาต้องมาห้ามไว้ ออเดรพ่นเลือดของเธอใส่สิ่งของของเลียม และฝังของเล่นนั้นลงไปในดินครับ ตัดภาพมาตอนเช้าบริดเจตตื่นนอนขึ้นมา เธอสังเกตเห็นตัวเธอเปื้อนดินเต็มไปหมด เธอก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น บริดเจตค่อยๆเดินลงมาข้างล่าง ก็เห็นคุณหมอกำลังคุยกับคอมอยู่ คุณหมอขอตัวออกไปก่อน เพื่อให้ทั้งสองคนนั้นได้คุยกัน บริดเจตยังไม่ทันได้พูดอะไรกับคอมมาก เธอก็อาเจียนออกมาแล้วก็หมดสติล้มลงไป ตัดภาพมาที่ออเดร เธอเดินทางกลับมาที่บ้านของอากาธาพออากาธาเห็นออเดรกลับมา เธอก็ดีใจและก็โมโหเธอด้วย ออเดรอ้างว่าเธอแค่ออกไปเดินเล่นแถวนี้ แต่อากาธาบอกว่าเธอมองเห็นว่าออเดรนั้นไปที่บ้านของคอมมาและได้พูดคุยกับเขาด้วย ออเดรพูดประชดใส่อากาธาเธอเลยตบหน้าของออเดรไปหนึ่งที ออเดรก็โกรธอากาธาจนวิ่งเข้าไปในบ้าน ตัดภาพมาที่คุณหมอ เขาตรวจดูอาการของบริดเจตแล้ว ก็พบว่าเธอนั้นตั้งครรภ์ขึ้นมาอีกครั้ง คอมดูตกใจ และเหมือนเขาจะดีใจ แต่บริดเจตเองกลับเป็นกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คอมก็ให้กำลังใจกับเธอครับ ตัดภาพมาที่คอมแวะมาหาเบอร์นาร์ด เขากำลังดูสัตว์เลี้ยงที่ล้มตาย ด้วยอาการป่วยอย่างปริศนา แต่แกะของคอมตัวหนึ่งนั้นยังสุขภาพดีอยู่ คอมกัดผลไม้แล้วจู่ๆเขาก็คายทิ้ง เพราะผลไม้นั้นเกิดเน่าเสียจากภายในอย่างผิดธรรมชาติขึ้นมา ตัดภาพมาที่มื้อเย็นที่บ้านของโลคาน เขายังพยายามหาเลี้ยงครอบครัวอย่างถึงที่สุด ซึ่งเขาก็มีท่าทีที่ดูแปลกมากๆ ระหว่างทานอาหารกับครอบครัว ตัดภาพมาที่ทุกคนมาสวดมนต์ที่โบสถ์หลังจากพิธีที่โบสถ์เสร็จแล้ว บาทหลวงเชมัสได้ทักทายภรรยาของเบอร์นาร์ดที่ชื่อเดียเดร เธอบอกว่าเบอร์นาร์ดนั้นดูไม่เหมือนเดิม เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่สิบวันก่อนที่กลับมาบ้านพร้อมขนมปังและนมสด เธอถามเขาว่าไปได้ของพวกนี้มาจากไหน เขาก็ไม่ยอมบอก คล้ายว่าเขานั้นมีความทุกข์ในใจบางอย่างที่ไม่สามารถบอกใครได้ เชมัสเดินไปนั่งคุยกับเบอร์นาร์ด เขาซักถามเบอร์นาร์ดจนเบอร์นาร์ดยอมเล่าให้เขาฟังว่ามีอยู่วันหนึ่ง เขากำลังกลับจากทำงาน ระหว่างทางเขาได้เจอกับอากาธาโดยบังเอิญ และเขาก็ได้เห็นลูกสาวของอากาธาเบอร์นาร์ดบอกว่าพอฉันมองเธอคนนั้นไปสักพัก มันก็มีความรู้สึกในใจเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูว่างเปล่าขึ้นมาทันที คล้ายว่าไม่อยากก้าวเดินบนโลกอีกต่อไป เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่สุดที่ฉันเคยเห็นตั้งแต่เกิดมา เบอร์นาร์ดแวะมาที่บ้านของโลแคลนก็พบว่าทุกคนในบ้านยกเว้นโลแคลนนั้นเสียชีวิตหมดแล้ว พอมันตรวจสอบดูก็พบว่าทุกคนตายเพราะพิษที่อยู่ในอาหารที่ทานไป ตัดภาพมาที่งานที่โบสถ์ระหว่างที่เชมัสกำลังพูดอยู่นั้น เบอร์นาร์ดก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาเขาพูดว่าหมู่บ้านนี้มันโดนสาปพืชผลก็ปลูกไม่ขึ้น เด็กเล็กก็ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ สัตว์เลี้ยงก็ผิดปกติทางพันธุกรรม เขาชักปืนขึ้นมาเล็งไปที่เชมัส เชมัสบอกให้เบอร์นาร์ดใจเย็นๆก่อน แต่เบอร์นาร์ดก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงครับ ตัดภาพมาที่โลแคลน เขาเดินทางมาที่บ้านของอากาธาโลแคลนขออากาธาเข้ามาข้างใน พอเข้ามาเขาก็ตะโกนเรียกว่ามีใครอยู่ในบ้านนี้อีกไหม เหมือนว่าเขานั้นได้รู้เรื่องของออเดรมาแล้ว ออเดรแอบเงียบอยู่ในตู้ไม่ส่งเสียง โลแคลนบอกว่าคนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าเธอเป็นพวกศึกษาศาสตร์มืดนอกรีต นี่เลยทำให้หมู่บ้านทำอะไรก็ไม่ขึ้น และทำให้ฟาร์มของเธอนั้นอุดมสมบูรณ์อยู่คนเดียว ออเดรงัดล็อกของตู้ จนแอบออกมาจากตู้ได้ โลแคลนเข้ามาบีบคอของอากาธาเขาบอกว่าฉันจะขโมยเสบียงของแกไปให้หมดเท่าที่จะขนไปได้ เสร็จแล้วฉันก็จะออกไป แต่ถ้าแกไปบอกคนอื่นเรื่องนี้แล้วก็ ฉันจะกลับมาจัดการแกอีกแน่ ออเดรเดินมาข้างหลัง โดยที่โลแคลนไม่รู้ตัว เธอเอามีดแทงเข้าไปที่ข้างหลังของโลแคลน แล้วเฉือนเขาเข้าไปอีกครั้ง จนโลแคลนได้เสียชีวิตล้มลง อากาธากับออเดรช่วยกันซ่อนร่างของโลแคลน ตัดภาพมาที่บริดเจตเธอกำลังแปรงฟันอยู่ แต่จู่ๆฟันของเธอนั้นก็เกิดหลุดออกมาเอง เหมือนมีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นกับตัวเธอ เธอบอกกับคอมว่าเธอเป็นห่วงเรื่องที่เธอตั้งท้อง เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ทั้งสองคนมีปากเสียงกันนิดหน่อย จนคอมเดินออกจากบ้านไปบริดเจตเดินออกมาข้างนอก ก็เห็นแกะที่คอมเลี้ยงเอาไว้ แล้วเธอก็เดินเข้ามานั่งมองมันใกล้ๆ ตัดภาพมาที่โบสถ์เดียเดรเดินเข้ามาขอคุยกับเชมัส เธอถามเชมัสว่าสามีของเธอเล่าอะไรให้ฟังในวันนั้น เชมัสเองก็พยายามปฏิเสธที่จะบอก เพราะเขาสัญญากับเบอร์นาร์ดไว้ แต่เดียเดรบอกว่าเธอเป็นภรรยานะ เธอมีสิทธิ์ที่จะรับรู้เรื่องพวกนี้ เชมัสเลยเล่าให้ฟังเรื่องที่เบอร์นาร์ดบอกว่าเขาเจอกับลูกสาวของอากาธาเอิร์นชอว์ เดียเดรฟังเสร็จก็คิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวโยงกันกับอากาธา เชมัสบอกให้เธอเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ดีลงไป แต่เดียเดรก็บอกว่า สามีของเธอก็ไม่ควรต้องมาเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้เช่นกันตัดภาพมาที่อากาธากับออเดรกำลังทำความสะอาดเลือดที่พื้นจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นออเดรรีบเข้าไปซ่อนตัวในตู้อากาธาเดินมาเปิดประตูก็เป็นเชมัสที่มาหาเขาเข้ามาทักทายเธอและขอเข้าไปคุยในบ้านแค่ครู่เดียวเท่านั้นอากาธาก็ให้เขาเข้ามาเชมัสเล่าให้ฟังว่าชายคนหนึ่งในหมู่บ้านของผมนั้นเพิ่งเสียชีวิตลงเขาใช้ปืนยิงตัวเองแต่ก่อนหน้านั้นเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาพบคุณกับลูกสาวระหว่างทางเขาเล่าว่าเกิดความรู้สึกที่ประหลาดหลังจากได้จ้องมองใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นเขาไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องที่อากาธาพอจะบอกได้ไหมซึ่งอากาธาก็บอกว่าน่าจะเป็นที่อาการป่วยของคนของคุณมากกว่าและเชิญเชมัสออกจากบ้านไปครับคอมกลับมาที่บ้านเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติหรือวิ่งขึ้นไปดูข้างบนบ้านก็เห็นบริดเจตนั่งอยู่ในห้องมีแกะตัวที่คอมเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารได้ตายลงบนเตียงบริดเจตเองก็นั่งอยู่ในห้องมองมาที่เขาเหมือนคนไม่ได้สติคอมถามอะไรเธอก็ไม่ตอบเขาสักคำคอมนำศพของแกะมาเผานอกบ้านบริดเจตเองก็ยืนมองดูเขาอยู่บนชั้นสองของบ้านด้วยตัดภาพมาที่บ้านของอากาธาเธอเตรียมเก็บข้าวของเพื่อจะหนีจากที่นี่อย่างน้อยก็หนีไปชั่วคราวแต่ออเดรเธอไม่เห็นด้วยเธอบอกว่าถ้าพวกนี้จะมาเอาเรื่องเธอคิดว่าเธอเอาอยู่แต่อากาธาไม่ได้คิดแบบนั้นออเดรบอกว่าหนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแต่อากาธาก็บอกว่าลูกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองออเดรเลยโมโหมากทำลายข้าวของและบอกอากาธาว่าทำไมถึงทำตัวอ่อนแอแบบนี้มันแย่มากที่ยอมให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเราอยู่ได้พูดเสร็จเธอก็วิ่งออกไปนอกบ้านออเดรทำลายลังไม้ของเธอทิ้งอากาธาพยายามมาห้ามแต่ก็ห้ามออเดรไม่ได้อากาธาบอกว่าเธอจะเดินทางไปเจอกับคนอื่นๆในกลุ่มพวกนั้นควรได้รับรู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างตัดภาพมาที่บ้านของคอมเขากำลังนั่งคุยกับคุณหมออยู่จู่ๆก็มีเสียงดังจากในห้องทั้งสองคนรีบวิ่งเข้ามาดูก็พบว่าบริดเจตนั้นนอนดิ้นอย่างทรมานอยู่บนเตียงและร่างกายของเธอนั้นก็เกิดมีแผลคล้ายแผลไฟไหม้พุพองขึ้นมาเองจนเธอหมดสติไปอีกครั้งสร้างความตกใจให้กับคอมอย่างมากเชมัสแวะมาที่บ้านทั้งสองคนนั่งคุยกันเชมัสบอกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านมันดูเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆเชมัสตัดสินใจเล่าเรื่องเบอร์นาร์ดให้กับคอมฟังที่เบอร์นาร์ดไปพบกับลูกสาวของอากาธาพอคอมฟังเสร็จเขาก็บอกพ่อของเขาว่าเขาก็เจอกับเด็กคนนั้นเหมือนกันและพาเธอมาที่บ้านนี้ด้วยคอมบอกต่อว่าผมได้ยินเสียงร้องพอหันมาก็เห็นเธอนอนหมดสติผมไม่ได้บอกใครเพราะว่าตอนนั้นผมก็เมาจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่พอมานึกดูอีกทีเรื่องเลวร้ายต่างๆก็เหมือนว่าเกิดขึ้นหลังจากคืนนั้นนั่นเองผมจำได้ว่าเธอบอกว่าเธอชื่อออเดร คอมก็สงสัยมากว่าถ้าแม่ของเธอคืออากาธาแล้วพ่อของเธอคือใครล่ะตัดภาพมาที่เดียเดรเธอแอบเข้ามาที่ฟาร์มของอากาธาเธอค่อยๆปิดประตูแล้วมองออกไปที่บ้านก็เห็นออเดรเปิดประตูบ้านออกมาแล้วจู่ๆออเดรก็หยุดเดินมองมาที่ฟาร์มคล้ายเหมือนเธอรู้ว่ามีใครเข้ามาในฟาร์มของเธอตอนนี้เดียเดรตกใจ step ถอยออกมาจากประตูออเดรมองอยู่สักพักก็เดินไปทางอื่นเดียเดรค้นเปิดดูกระสอบเธอก็พบร่างของโลแคลนที่ซ่อนอยู่ที่นี่ตัดภาพมาที่เชมัสเขาเดินออกมาข้างนอกเดียเดรแอบดูเชมัสอยู่ไกลๆเขาก็เห็นออเดรอยู่ตรงนั้นด้วยเชมัสเจอกับออเดรเขาก็ถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไมจุดประสงค์ของเธอคืออะไรกันแน่ออเดรทำหน้านิ่งๆแล้วถามว่าจุดประสงค์ของฉันนะหรอเชมัสบอกว่าเธอใช้ศาสตร์มืดเล่นงานลูกสะใภ้ฉันและคนในหมู่บ้านฉันจนเสียชีวิตตั้งหลายคนทำไมแม่ของเธอต้องเก็บเธอไว้เป็นความลับด้วยตอบฉันสิออเดรจ้องมองเชมัสด้วยแววตาที่นิ่งสนิทและบอกว่ามันจะอธิบายได้ง่ายกว่าถ้าฉันให้คุณเห็นมันด้วยตาของคุณเองเลยภาพตัดมาที่ออเดรนั้นฉายนิมิตให้เชมัสเห็นว่าคนของหมู่บ้านที่ล่วงลับไปแล้วนั้นวิญญาณของพวกเขาได้ถูกสะกดไว้ที่นี่ออเดรยื่นจอกให้เชมัสดื่มแต่เขาไม่ดื่มออเดรก็ดลใจบอกให้เขาดื่มเชมัสเลยดื่มจอกนั้นจนหมดแล้วเขาก็ทิ้งจอกลงพื้นเชมัสได้สติกลับมาแต่เหมือนว่าเขาจะโดนออเดรครอบงำจิตใจไปแล้วอากาธาเดินทางมาหาพรรคพวกของเธอระหว่างทางเธอมองไปรอบๆก็เห็นเหล่าผู้หญิงคนอื่นยืนมองเธออยู่ในป่าแบบไม่ค่อยเป็นมิตรเธอเดินมาเจอหญิงในกลุ่มคนหนึ่งอากาธาถามว่าพวกเธอกำลังจะทำอะไรซึ่งหญิงคนนั้นก็บอกว่าเราจะไปหาออเดรกันพูดเสร็จอากาธาก็โดนลักพาตัวไปครับเดียเดรมาที่บ้านของคอมเธอเจอกับเชมัสซึ่งเขาดูแปลกไปเหมือนเป็นคนละคนและดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ทั้งสามคนมานั่งร่วมโต๊ะอาหารคล้ายเป็นพิธีเล็กๆที่อธิษฐานร่วมกันคอมได้สวดขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเขาพูดจบก็ได้ยินเสียงบริเจตดังขึ้นเขารีบวิ่งขึ้นไปดูก็พบว่าอาการป่วยของบริเจตนั้นดูรุนแรงมากแล้วเธอก็สิ้นใจเสียชีวิตไปเดียเดรนั่งคุยกับเชมัสเธอเล่าเรื่องที่เธอพบศพของโลแคลนในฟาร์มของอากาธาและเห็นเชมัสยืนคุยกับออเดรซึ่งตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเชมัสแล้วเหล่ากลุ่มผู้หญิงเดินทางพาตัวอากาธามาในหมู่บ้านระหว่างที่เดียเดรคุยกับเชมัสก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกบ้านหันหน้าไปก็เห็นเป็นเงาคนวิ่งอยู่ข้างนอกพอเดียเดรหันกลับมาหน้าของเชมัสจู่ๆก็กลายเป็นเบอร์นาร์ดเดียเดรตกใจลุกถอยออกไปเธอตะโกนเรียกคอมให้ลงมาข้างล่างพอคอมเดินลงมาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเดียเดรก็บอกว่าพ่อของเธอไปพบเด็กสาวคนนั้นมาเดียเดรยังเล็งปืนไปที่เชมัสเหมือนตอนนี้สิ่งที่เดียเดรเห็นคือเห็นเชมัสนั้นกลายเป็นเบอร์นาร์ดแต่คอมเองยังเห็นเชมัสเป็นพ่อของเขาเหมือนเดิมเชมัสบอกว่าออเดรอยู่ที่นี่แล้วเขาผายมือออกไปนอกบ้านคอมเดินไปดูตรงหน้าต่างก็เห็นเป็นออเดร ยืนอยู่ข้างนอกบ้านจริงๆทั้งสามคนทะเลาะกันเดียเดรเธอรู้สึกว่าเชมัสไม่ปกติเธอตัดสินใจลั่นไกปืนจนเขาเสียชีวิตลงคอมตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเดียเดรพยายามจะใช้ปืนยิงตัวเองแต่ลูกกระสุนหมดคอมด่าเดียเดรว่าทำอะไรลงไปมีเงาคนวิ่งผ่านหน้าบ้านไปคอมหยิบมีดเดินมาแอบรอที่ประตูออเดรเปิดประตูเข้ามาคอมก็เข้ามาชาร์จเธอทันทีคอมตะโกนว่าฉันพาเธอมาที่บ้านนี้ถึง take care ดูแลเธอแล้วทำไมเธอต้องมาทำอะไรแบบนี้กับฉันด้วยออเดรก็ตอบว่าฉันอยู่ในลังไม้วันนั้นวันที่นายทำร้ายแม่ของฉันแล้วแม่ของฉันไปทำอะไรให้นายล่ะคอมก็พูดอะไรไม่ออกเหล่ากลุ่มผู้หญิงนำตัวอากาธามาวางต่อหน้าออเดรออเดรค่อยๆเดินเข้ามามองไปที่อากาธาอย่างเย็นชาอากาธาพูดว่าลูกไม่รู้หรอกว่ามีเด็กสาวที่ต้องตายไปแล้วกี่คนเป็นหน้าที่ของแม่ที่ต้องทำในการดูแลลูกไปจนครบวาระพวกเขาเหล่านี้ต่างอิจฉาลูกแทบบ้าเพราะพวกเขาเองไม่ได้มีพลังแข็งแกร่งเท่าลูกและพวกเขาก็ทำอย่างที่แม่ทำไม่ได้ลูกช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมออเดรค่อยๆเดินเข้ามาแล้วเธอก็พูดขอบคุณกับอากาธาพร้อมกับก้มลงมากอดเธอแล้วลุกขึ้นไปแต่สักพักเหมือนอากาธาจะอ่านใจของออเดรได้เธอรู้ว่าออเดรคิดจะทำอะไรกับเธอเธอเลยตกใจและขอร้องให้ออเดรอย่าทำออเดรเดินไปยื่นข้อเสนอให้คอมว่าเขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์ขอเพียงเขาจัดการกับอากาธาคอมถามว่าใครเป็นพ่อของออเดรกันแน่อากาธาก็ตอบไปว่าไม่มีพ่อของเด็กคนนี้หรอกฉันเองก็ยังเป็นพรหมจรรย์อยู่นั่นหมายความว่าออเดรนั้นเป็นลูกของปีศาจที่เกิดมาจากพิธีของเหล่าหญิงกลุ่มนี้นั่นเองเพื่อให้เธอเติบโตจนมาเป็นผู้นำของกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งนำมีดมาให้คอมคอมค่อยๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็ตัดสินใจแทงเข้าไปที่อากาธาจนเธอเสียชีวิตลงออเดรยืนมองโดยไม่พูดอะไรมีเสียงฝีเท้าเดินลงมาจากชั้นสองพอคอมหันมาก็เป็นบริดเจตนั่นเองเธอฟื้นขึ้นมาจากความตายได้อีกครั้งตัดภาพมาที่ออเดรเธอเดินทางมาตรงถนนมีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งผ่านมาหยุดที่เธอออเดรยื่นหน้าเข้าไปคุยคล้ายว่าเธอจะขอติดรถเข้าไปในเมืองหลวงเจ้าของรถเปิดประตูให้เธอและออเดรก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปครับตัดภาพมาที่บริดเจตเธอทำงานบ้านตามปกติบริดเจตเดินมาบอกคอมว่าเหมือนว่าเธอต้องทำคลอดแล้วตัดภาพมาที่บริดเจตกำลังทำคลอดได้สำเร็จปกติแต่เหมือนว่าคนทำคลอดนั้นก็ทำหน้าเหมือนว่าลูกที่ออกมานั้นมันไม่ปกติซึ่งหนังไม่ได้ฉายให้เราเห็นว่าเป็นอะไรบริดเจตกับคอมพอเห็นก็ตกใจมากและคอมก็พยายามปลอบใจเธออยู่พักหนึ่งภาพ fade มาเป็นใบหน้าของออเดรอยู่ลางๆเราได้ยินเสียงบริดเจตตะโกนบอกคอมว่าอย่าไปนะและจัดการเจ้าสิ่งนี้ทีเหมือนว่าทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันจนน่าจะแยกทางกันไปแล้วออเดรคือหายนะที่ถูกอัญเชิญมาจากโลกแห่งความมืดทุกที่ที่เธอไปนั้นจะมีแต่ความเลวร้ายเกิดขึ้นและตอนนี้เธอก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านไปแล้วและหนัง ก็จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อากาธาและกลุ่มคนของเธอนั้นเป็นคนศึกษาในศาสตร์มืดคล้ายเป็นชุมนุมแม่มด เป้าหมายคือการเลี้ยงดูลูกของปีศาจให้เติบโตมาเป็นผู้นำของกลุ่ม เพื่อพลังอำนาจและทำให้พวกเธอนั้นมีอายุยืนยาวด้วย ในพิธีวันที่ออเดรเกิดมาในปรากฏการณ์สุริยุปราคา ก็คล้ายเป็นการสาปหมู่บ้านให้ทำอะไรไม่ขึ้นไปด้วย ออเดรนั้นเกิดมาจากพิธีอัญเชิญของกลุ่ม เธอจึงไม่มีพ่อ และอากาธาก็ไม่ใช่แม่ของเธอเช่นกัน แต่อากาธาเธอกลับรักออเดรเหมือนลูก เลยพยายามปกป้องออเดรจากอันตรายต่างๆ และอยากเลี้ยงดูเธอในแบบเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่ง โดยที่เหล่าแม่มดคนอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเธอในเรื่องนี้ แต่ออเดรนั้นมาจากความมืด ดังนั้นเธอจะมีด้านมืดที่ติดตัวมาอยู่แล้ว บวกกับเธอเองก็แค้นใจตอนที่เห็นคอมทำร้ายร่างกายอากาธาจนเธอไปเอาคืนกับคนในหมู่บ้านจนเกิดเรื่องทั้งหมดขึ้น ออเดรนั้นน่าจะเป็นคนที่มีพลังมากที่สุดตั้งแต่คนในกลุ่มทำพิธีมา ใครก็ตามที่มองหน้าเธอเป็นระยะเวลานาน อาจจะตกในภวังค์จนเสียสติ อย่างที่เบอร์นาร์ดเป็น เธอควบคุมจิตใจคนได้ อย่างที่ทำกับเชมัสและคนอื่นๆ และตอนนี้เธอก็เป็นอิสระแล้ว และได้เดินทางกับรถเข้าไปในเมือง ซึ่งหนังก็ไม่ได้ฉายให้เราดูว่าหลังจากนี้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกบ้าง คงแล้วแต่จินตนาการของพวกเราที่จะกำหนดได้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา แล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ